กราบสวัสดีเบิดสุผู้สุคนนะจ้า มาเด้อค่ะ เบิดสุผู้สุคนกินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าปลาป่นนำ Nang Mew เด้อจ้า มาพี่น้อง เที่ยงๆ จ้า เพิ่งตื่น มามามา อยากกินหลายมื้อแล้วเด้ พี่น้องจ้านี่ มาเด้อค่ะ ผักก็มี ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือสะระแหน่ ใบอันมะระขี้นกนะจ๊ะ แล้วก็ถั่วในสวนนั่นล่ะ แล้วก็ผักแพวนะจ๊ะ บักถั่วอีหยังก็อยู่ในสวนนี่ เก็บผัก ผักนี่คืออยู่สวนเบิดจ้ะ ผักกำลังงามเลย มันถืกอันนี้ ถืกฝนนะพี่น้อง ฝนตกอาทิตย์หนึ่งเต็มๆ มาเด้อค่ะ ม่วนคำใหญ่ๆ นี่พี่น้อง มามามา ใบมะระ มะระขี้นก กำลังเห็นลูกสามสี่ลูกกระเปาะกระแปะอยู่ บ่ทันใหญ่จ้ะพี่น้อง กระเปาะกระแปะขึ้นมาค่ะ หมู่เจ้าได้หยังกินเนาะ เก็บมื้อวานเหี่ยวเลยเนาะ อันผักแพวกินบ่ทัน โอ้ แซ่บ มาเด้อค่ะ ตำปลา เนื้อปลานิลค่ะ ต้มใส่น้ำปลาแดก โหระพา อันตีนไก่ก็บ่ได้ไปซื้อ อยู่นี่ตีนไก่แพงๆ เลยพี่น้อง สะออนสะระแหน่อยู่สวน โอ้ย จะแม่นงาม ยามมีน่ะบ่ได้ค่อยได้กินนะพี่น้อง ยามอันบ่มีเนี่ย โอ้ย โหยหาแฮง แต่ว่าปีนี้ว่าสิเอาใส่กระถาง เอาเข้าไปตั้งในบ้านอยู่ แซ่บ บ่มีหมากก็กินใบนี่ล่ะ มะระ มะระขี้นก เอื้อยให้มาประมาณ 20 เม็ด ขึ้น 3 เม็ดขอรอพี่น้อง น้องแม่พักร้อนตอนนี้พี่น้อง 3 อาทิตย์ ก็บ่ได้ไปไสดอก แล้วมันไม่โปรแกรม อาจสิไปอยู่ ไป 2-3 มื้อนี่แหละ ไปกลับกัน บ่ไปค้างนะ สิพาลูกไปเลาะซื่อๆ จ้ะ มื้ออื่นก็สิพาเขาไปอันสวนสัตว์ เขาใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวแล้วพี่น้อง สิพาเขาไป จักบาดเทื่อปีหน้าเขาใหญ่เขาบ่อยากไปนำ คนเล็กก็ 13 14 แล้วเด้ค่ะ คนโตได้สิ 21 แล้วพี่น้อง หมด มันก็หลายๆ ครับ ซุปหน่อไม้ มันจะเข้ากัน แหนม ยำแหนมอะ เข้ากันดีครับ ทาเล็บบ่ทันได้ล้าง ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ลืมคาวไป มัก ไป บ่ปากบ่เว้าเลยบาดนี้ บาดพี่น้องเอ้ย ฝนตกใส่สามมื้อ ดำปิ๊บเบี้ย ใบเริ่มดำแล้ว ถืกความเย็นบ่ได้ เกลี้ยงมื้อนี้พี่น้อง คณะ ส.กินเกลี้ยงมากคือเก่าจ้ะ ไปละค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณสุผู้สุคนนะคะ บ่ว่าสิเป็นทางเพจ ทางยูทูบนะคะ ทางเฟซบุ๊ก ทางเรีล โอ้ย สอรี่ค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้ะ เอาให้มันแล้ว คลิปปังๆ เบิดสุผู้สุคนจ้ะ ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่สนับสนุนทุกๆ ช่องทางเด้อจ้ะเด้อ นั่นล่ะ ขอให้ทุกคนร่ำๆ รวยๆ จ้า